นี่ ขาตั้งกล้องยุคสมัยใหม่ปี 2024
เออเห็นอยู่
เออ มานะ อันนี้ขาตั้งกล้องปี 2024 อันนั้นมันตั้งแต่ 6 ปีที่แล้วยูเทงอะไรนั่นแหละ แบรนด์นั้นแพงอยู่ เอาไว้ในห้องออกกำลังกายเดี๋ยวเพราะยังไงตรงนี้มันก็ไลฟ์สดกินข้าวก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว แม่เขาไม่มีสักอันเลยเนาะ แม้แต่อันเล็กๆจิ๋วๆเดี๋ยวนะเชียร์ใส่ไว้เก่งไว้อันหนึ่งอะ นี่ดู อันนี้แข็งแรงมากเธอ ไม่เหมือนอันก่อนอันก่อนมันปรับเข้าตรงกลางไง นี่ไงอันนี้ก็อย่างนี้ โอ้ยไม่ล้มง่ายๆแน่ ไม่เหมือนไอ้ขาตั้งกล้องจิ๋วๆนั่น นะซื้อ ลงทุนซื้อ นี่นี้หมุนฝานี่ออกก่อน นี่ฝานี่ แล้วก็เสียบอันนี้เข้าไป ให้เดี๋ยวเชฟปรับให้มันสูงก่อนนี่ไง เออเอาให้ถึงโอ้ยถึงหน้าเชียร์เลยอ่ะ สูงเกิน เอาประมาณนี้เออ เอาให้ปรับระดับกับความสูงของคนได้เลยอ่ะ โอ้โหย
ข้อหนึ่งจะเป็น free size นะ
เธอ
ตอนนี้ tone up ปรับผิว คำถามว่าดู
โอ้โห สูง
120
2 เมตรอะทุกคน ก็โหดเกินไป
ส่วนเรื่องนี้
เออ
ของถูกพอกันไม่ไหวเพื่อนมาได้ตั้งใจ
กลัวไม่เห็นนะ
ทำไม่นะ
เออไม่ต้องใช้สูง นี่แค่นี้ก็สูงเท่าเธอเนี่ย
นี่ก็น่าจะ ด่วนที่สุดครับ ถ้ารู้ว่าอาวุธ นะคะ ขนลุกเด้ปู่เอ้ย
หาพวกมึงล่าสุดนะคะ
เฮ้ย อ๋อ ไม่ต้องหมุนตัวนี้เธอ นี่แป๊บนะ มัน นี่คืออะไร นี่ไง มันหมุนอย่างนี้ได้ นี่ไง เออ นี่มันหมุนได้ แต่ต้องจับดีๆนะ เออ นี่ไง มันหมุนได้ ไม่ใช่หมุนตัวนี้ หมุนได้ทางอันนี้เลย หมุนได้ทางอันนี้เลย แล้วนี่คืออะไรอ่ะ นะ อ๋อ ไว้เก็บอันนี้ ไว้เยอะ อ๋อ ไว้เยอะ ใกล้มากเลย ผมไม่เธออันนี้ ไอ้ของเชียร์แชร์หนึ่งเธอแชร์หนึ่งแต่สร้างให้แม่หนึ่งด้วย เวลาเจอเขา ไปเที่ยวกัน
นี่เขาจะพกปะ
เดือนหน้า แล้วก็ถือไว้ไง เวลาตอนไหนก็แชร์ เออ ผมว่า